เอหิสังฆัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง นะมามิหัง กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อือลือนาคราชราชา วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตตัง จังหวัดบึงกาฬจัดพิธีบวงสรวงปู่อือลือนาคราช แห่ขบวนทางน้ำเวียนทักษิณาวัตรรอบเกาะดอนโพกลางบึงโขงหลง เพื่อความเป็นสิริมงคลและน้อมอุทิศบุญกุศลถวายแด่พญานาค ที่บริเวณท่าเรือชุมชนสวนสาธารณะบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ นายนครสิริปริญญานันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ พร้อมด้วยนายอิทธิรัตน์ศินารักษ์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬ นายชัชวาลทองชน นายอำเภอบึงโขงหลงนางสาวกนกวรรณดุงศรีแก้ว ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุดรธานี และสาธุชนผู้ศรัทธาในพญานาค ร่วมแห่ขบวนทางน้ำ เพื่อเข้าประกอบพิธีบวงสรวงปู่อือลือ ในงานประเพณีบุญเดือนสาม ไหว้ปู่อือลือบวงสรวงพญานาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเข้าประกอบพิธีที่บริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พรหมประกายโลก และเกาะดอนโพ ซึ่งสถานที่ทั้งสองแห่งนี้ต่างมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับพญานาค และตั้งอยู่กลางบึงโขงหลง พื้นที่ชุ่มน้ำโลกซึ่งมีเนื้อที่ถึง แปดพันหกสิบสอง ไร่ สำหรับพิธีบวงสรวงทางน้ำในครั้งนี้ นายนครสิริปริญญานันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ ได้นำสาธุชนผู้ศรัทธาในพญานาค เข้าประกอบพิธีจุดแรก ณ บริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พรหมประกายโลก โดยได้ร่วมกันลอยดอกบัว ไหว้สักการะบูชาบารมีปู่อือลือ และเหล่าพญานาคแห่งบึงโขงหลง ซึ่งเชื่อกันว่าบริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เป็นทางขึ้นลงของพญานาคแห่งบึงโขงหลง และถือเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยแปด แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของไทย ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
สาธุ
จากนั้นขบวนเรือจึงได้มุ่งหน้าสู่เกาะดอนโพ ซึ่งเชื่อกันว่าปู่อือลือสถิตอยู่ที่นี่ โดยได้แห่ขบวนเรือรอบเกาะดอนโพเวียนเป็นทักษิณาวัตร เวียนขวาสามรอบ ซึ่งตามคติความเชื่อของชาวอินเดียโบราณนั้นกล่าวกันว่า แต่หากเวียนขวาเป็นทักษิณาวัตรครบสามรอบ จะเท่ากับการเวียนรอบพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ และถ้าหากเวียนรอบบุคคล นอกจากผู้เวียนจะได้รับบุญบารมีและสิ่งมงคลแก่ชีวิตแล้วตัวผู้ถูกเวียนก็จะได้ร่วมรับบุญ และความเป็นสิริมงคลจากการเวียนขวาด้วยเช่นกัน ซึ่งการประกอบพิธีในครั้งนี้ นอกจากเป็นการบวงสรวงปู่อือลือเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้ว ยังเป็นการน้อมอุทิศบุญกุศลถวายแด่ปู่อือลือ พร้อมทั้งเหล่าพญานาคแห่งบึงโขงหลงด้วย โดยหลังจากแห่ขบวนเรือเวียนเป็นทักษิณาวัตรรอบเกาะดอนโพเรียบร้อยแล้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬได้นำสาธุชน เข้าถวายสังฆทานและภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์บนเกาะดอนโพ คณะสงฆ์อนุโมทนาในบุญกุศลและให้พร จากนั้นจึงเข้าสู่พิธีบวงสรวงพญานาคแห่งบึงโขงหลง เปิดทรัพย์รับโชคอำนาจวาสนาบารมีเงินทอง ทรัพย์สมบัติจากเมืองบาดาล ถวายเครื่องบวงสรวงตามประเพณี ดนตรีมโหรีบรรเลง พร้อมฟ้อนรำบวงสรวงปู่อือลือและพญานาคบริวาร บรรยากาศภายในพิธีจึงเต็มไปด้วยความคึกคักของศรัทธาสาธุชนที่เดินทางมาสักการะเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ในวันขึ้นสามค่ำเดือนสาม สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ จะมีพิธีบวงสรวงใหญ่ถวายเครื่องสักการะปู่อือลือที่ตำหนักอือลือบ้านดอนกลางหมู่ที่หนึ่ง ตำบลบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬด้วย
หน้าฝูงไทยขาศรัทธาได้หลังมาโฮมถวายเดท่านเอ่ย หญิงและชายดวงมาลัยเฮียงหอยงามย้อยบายสีตกแต่งแป้งมาบูซาผู้นี่นอ โอ้ยเดนอ พออือเลือเมืองบานผู้ยันแจ้งสองแย่งเฮานี่นา บุญฮักษา ปวงประสาย่อนอมขมาคอมขาบลงพร้อมพำลำฟอนสะอ่อนส้มซอยสื่นเดทันเออ เดทันเออ